นายเช็ดออกซะนะ ตรงนั้นอะดูดิ เออ นั่นแหละ
เช็ดนิดเดียวก็ออกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเช็ดเองครับ
เออไม่ ฉันว่านายยอมให้เธอช่วยดีกว่านะ ตรงนั้นอะดูดิ
ว้ยทำไมมันออกยากกว่าที่คิดเนี่ย เสร็จแล้วเรียบร้อย
Perfect เฮ้ย แต่ผมว่ายังมีตรงคางอีกนะ
นะ
ตรงคางไง ตรงนั้นอะ
โอเค ได้ นิดนึงนะ เรียบร้อยละ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าที่นี่ใครมีหน้าที่รับพัสดุเหรอครับ
คุณคะฉันรับแทนได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าว นี่มันแจกันของท่านประธานนี่นา โอ้ ท่านรอของชิ้นนี้มานานมากเลยนะเนี่ย นี่ฉันจะบอกให้ทุกคนทราบไว้นะคะ ว่าท่านประธานอ่ะชอบสะสมงานศิลปะมาก บางทีท่านก็จะไปประมูลมาเป็นล้าน เดี๋ยวฉันเอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อนดีกว่า สวยจังเลย อ๋อแล้วก็อีก5 นาทีท่านประธานจะมาถึงนะคะ ฉันขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วฉันก็ขอย้ำกับพวกคุณทุกคนไว้ด้วยนะคะว่า อย่าให้เกิดอุบัติเหตุกับแจกันใบนี้อีก เพราะว่ามันมีค่ากับท่านประธานมากค่ะ
ขอโทษนะคะ โทษนะคะ
เฮ้ย ป้า คราวนี้ป้าซวยแล้ว ไม่มีใครช่วยป้าได้หรอก
ป้านี่มันเป็นคนแก่ที่ไร้ประโยชน์จริงเลย นี่ถ้าท่านประธานรู้เข้านะ คงไม่ปล่อยไว้แน่
เออ ป้าขอร้องนะคะ คุณอย่าไปฟ้องคุณขวัญนะคะ ว่าป้าทำแจกันแตกอ่ะ ป้ายังไม่อยากตกงานอ่ะ ป้ายังต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวอีกนะคะ ป้าไหว้แล้วค่ะ
ว้า แย่จังนะป้า
ว้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ฉันอุตส่าห์ย้ำนักย้ำหนาแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอีก แล้วนี่ใครเป็นคนทำแจกันแตก
ก็อีป้าแม่บ้านไงคะเป็นคนทำ
ใช่ครับ ป้านี่แหละ
ป้ารู้ไหมว่าแจกันใบนั้นอะราคาเท่าไหร่ เงินเดือนป้าทั้งเดือนอะก็ชดใช้ไม่หมดหรอกนะ นอกจากว่าป้าจะทำงานฟรี2 ปี
ป้า
ป้าจะอับอึ้งอยู่ทำไม แล้วนี่ป้าจะให้ฉันทำยังไง
เดี๋ยวนะครับคุณเลขา คือนั่นมันไม่ใช่ความผิดของป้าเขาหรอกครับ คืองี้ครับ คุณยอมให้ผมชดใช้แทนป้าได้ไหมครับ ผมจะจ่ายบัตรเครดิตล่วงหน้าก่อน หรือว่าถ้าผมไม่ได้งานทำจากที่นี่ เป็นรปภ.ก็ได้ครับ แล้วผมจะทยอย
พอพอ จะอะไรก็แล้วแต่ ฉันว่าคุณทั้ง3คนอะออกไปรอข้างนอกก่อนระหว่างที่รอท่านประธานมา ส่วนป้าก็จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ
คุณคะ คุณมาปกป้องป้าทำไม คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
คืองี้ครับป้า ผมเห็นว่าป้าไม่ได้มีเจตนาที่ทำแจกันแตกอะ ผมคิดว่า น่าจะเป็นปัญหาที่ขาป้ามากกว่านะครับ เลยทำให้ป้าเกิดอุบัติเหตุอะ คราวหน้าคราวหลังอะป้าต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ
แต่ความจริงอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมาปกป้องป้าก็ได้นี่คะ ไหนจะเสนอมาจ่ายค่าเสียหายให้ป้าอีก
คืองี้นะครับป้า ผมจะเล่าอะไรให้ป้าฟังอย่างหนึ่ง คือแม่ผมก็เป็นแม่บ้านเหมือนกัน แล้วขาแม่ผมอะก็ไม่ดีเหมือนกับป้านี่แหละครับ แต่แม่ผมก็อดทนทำงานเลี้ยงครอบครัว ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะส่งผมเรียน ผมก็เลยเข้าใจป้านี่ไงครับ ว่าแต่ ป้ามีลูกไหมครับ
มีจ้ะ ป้ามีลูก2 คน พวกเขาเป็นแรงใจ ให้ป้าสู้ชีวิตทุกวันนี้เลยจ้ะ
ถ้าให้ผมเดานะครับ ที่ป้ายอมทำทุกอย่างอยู่เนี่ย ก็เพื่อพวกเขาใช่ไหมครับ เหมือนแม่ผมเลยอะ
ใช่จ้ะ
เออ เอางี้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยป้าเก็บกวาดดีกว่าครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้าเก็บเอง
ไม่เป็นไรครับป้า ผมยินดีช่วยครับ เดี๋ยวผมช่วยป้านะครับ เรียบร้อยครับป้า
ขอบใจนะจ๊ะ
นี่ป้ายังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย ฉันว่าป้ารีบออกไปได้แล้วนะ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ท่านประธานก็มาถึงที่นี่แล้ว ท่านแจ้งว่าท่านจะเข้ามาพบพวกคุณด้วยตนเองนะคะ แต่ว่า ฉันว่าคุณจะ รอพบท่านประธานในสภาพนี้เหรอคะ คุณกำลังรอสัมภาษณ์งานที่สำคัญอยู่ แต่สภาพคุณตอนนี้ ดูไม่ให้เกียรติบริษัทเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุณพูดถูก ถ้าฉันเป็นนายอะนะ ฉันไม่มีหน้ายืนอยู่ต่อหรอก ขายขี้หน้าเขา
สภาพอย่างนายเนี่ยนะ ท่านประธานคงไม่รับหรอก
ไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหนๆเนี่ย เขาก็ไม่รับคนอย่างนายหรอก
อ๋อฉันลืมบอกไปค่ะว่าทางบริษัทเราได้เลือกคนเข้าทำงานแล้วค่ะ อ๋อท่านประธานมาพอดีเลยค่ะ
นี่ คุณล้อเล่นกันใช่ไหม
ใช่ แก่ๆยัง อีกป้าแม่บ้านเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของบริษัทอะ
ยินดีที่ได้รู้จัก งั้น ฉันขออนุญาตแนะนำตัวเอง อย่างเป็นทางการก็แล้วกัน ฉันเป็นเจ้าของและประธานในบริษัทนี้ และฉันจะบอกพวกคุณ ให้รู้ไว้ว่าการคัดเลือกผู้จัดการฝ่ายบริหาร ได้สิ้นสุดแล้ว
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
เราได้ดำเนินการสัมภาษณ์พวกคุณ ตั้งแต่เดินเข้ามาบริษัทนี้แล้ว และอย่างที่เลขาของฉันได้บอกพวกคุณไว้ว่า ทางบริษัทของเราได้คัดเลือกไว้แล้วว่าใครจะได้มาร่วมทำงานกับบริษัทเรา นั่นก็คือคุณอาร์ต
เดี๋ยวนะ มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณยังไม่ได้คุยกับฉัน ยังไม่ได้รู้จักกันเลยอ่ะ
ใช่ นี่คุณรู้จักพวกเราแล้วเหรอ
ฉันว่ามันไม่จำเป็นแล้วแหละทุกอย่างมันเป็นไปอย่างยุติธรรม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณอาร์ตเขาแสดงให้ฉันได้เห็นถึงความซื่อสัตย์ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่เหมือนพวกคุณสองคน ที่ทำได้แม้กระทั่งกลั่นแกล้งล้อเลียนเขา ก่อนที่คุณจะออกไป ต้องคืนของให้ฉันด้วย คุณ คืนนาฬิกาทองให้ฉันด้วย คุณ คืนเงินให้กับเลขาฉันด้วย
อืม เฮ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่คุณเป็นผู้จัดการ ฝ่ายบริหารบริษัทของเรา
ขอบคุณนะครับป้า เอ้ย นี่ผมได้งานทำแล้วใช่ไหมครับ ท่านประธาน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
ใช่จ้ะ ใจเย็นๆนะ ป้ารู้ว่าทั้งหมดเนี่ย มันเหลือเชื่อ แต่คุณเชื่อป้าเถอะ ป้าดูคนไม่ผิดแน่นอน เพราะคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนซื่อสัตย์ คุณเป็นคนดีที่ช่วยป้า ทั้งที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ จนคนเขากลั่นแกล้งคุณก็ดูหน้าคุณสิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผม
คุณไม่ต้องห่วงเลย ป้ามีเรื่องจะบอกคุณ ว่าป้าเนี่ย ก็เริ่มจากแม่บ้านเหมือนแม่คุณนั่นแหละ
จริงเหรอครับ
จริงสิ ป้าเข้าใจหัวอกคนทำงาน เพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับผู้จัดการ ฝ่ายบริหารของป้าอีกครั้ง ป้าว่า ตอนนี้คุณไปล้างหน้าก่อนเถอะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ
จ้ะ
ดำเลย